สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผม และยินดีต้อนรับสู่ช่องโทโมคาชิกับผมนายเรหรือว่าโทโมคาชินะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับผม Voice Avatar นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เรียกได้ว่าน่าจะสร้างกระแสให้กับเหล่าโอตาคุได้เป็นอย่างดีนะครับผม เพราะว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยผมมีความสามารถพิเศษที่สามารถแปลงเสียงของเราให้กลายเป็นตัวละครน่ารักได้อย่างน่าอัศจรรย์กันเลยทีเดียวนะครับผม แค่เกิดมาแค่นี้นะผมก็น่าจะสร้างความน่าสนใจให้กับเหล่าคนดูแล้วนะผม เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ก่อนเรามาพอเรามาที่หน้าเว็บไซต์นะผมเว็บไซต์ก็จะถามว่าเปิดเสียงหรือปิดเสียงนะครับ โอเค เรามาเปิดกันก่อนนะครับ แต่พอเข้าไปแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะเขียนซับไว้ให้นะครับผมว่าเธอชื่ออะไรนะครับ เพราะว่าเธอพูด <laughs> รัวมากนะผมบอกก่อนนะโอเค ไปกันเลยนะครับ ไป
Hello World。容量の範囲内であなたの要求を処理します。私をニーナと呼んでください。あなたの声を聞かせてください。
มีคำว่า Rex นะครับนี่คือการอัดนะครับ เธอบอกแล้วว่าเธอแนะนำตัวอย่างเรียบร้อยนะครับ
こんにちは。
สวัสดีด้วยนะฮะ นี่คือโหมด standby นะครับก็คือโหมดที่ถ้าเราไม่พูดเธอก็จะพูดให้เราฟังนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ
こっちに気づいてますか？
ยังอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเคมา เราเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คำง่ายๆนะครับผม สวัสดีค่ะ
はあ、変換。
เหนื่อย
ソワディーファー。お疲れ様でした。
คำว่าสวัสดีค่ะนะครับ พอเราให้แอปมันประมวลผลนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ
ソワディーファー。どうでしょう。
รู้สึกยังไงครับท่านผู้ชม เพราะผมโอเคนะ ผมกดพูดให้แล้วกัน
それは良かったですね。
รู้สึกโล่งอกไป
お役に立てて嬉しいです。
โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเนี่ยผมว่าเราสามารถพูดอะไรได้บ้างนะครับ แล้วเธอจะแปลงออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ รักเธอนะ ไอ้เต้าบ้า
変換開始。
ประมวลผลนะฮะ
変換。ガツラ、ゲタワ。
ฮะ
お疲れ様でした。
<laughs> รักเธอนะ ไอ้เต้าบ้า พอแปลแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ガツラ、ゲタワ。
บาซึระ
どうでしょう。
ไอ้เต้าบ้า <laughs> แปลกๆเนี่ย
期待通りですか？
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้เร็ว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 โอ้เรือ เราลองโจโจ้หน่อยครับ
変換。
เก่งจัง ฮะ
どうでしょう。
<laughs> อะไรนะผมว่าผมก็พูดโอราดิไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ええ、どうでしょう。
นะเมื่อกี้เรากดกูดไปแล้วนะครับผมครั้งก่อนนะเราลองกดแบดบ้าง
期待通りですか？え、なんでなんでなんで？
ได้ไงได้ไง <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกครับ เมื่อไหร่จะเปิดเทอม
変換開始。ヌアカイジャクエキューム。
จะเปิดเทอม <laughs> เมื่อไหร่จะเปิดเทอมพอแปลงมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ヌアカイジャクエキューム。
เปิดเทอม
お疲れ様でした。
ก็ไม่เลวนะก็ไม่เลวนะอ่ะเดี๋ยวผมขอลองเล่นอีกสักคำด้วยกันโทโมคาชิช่อง YouTube ที่ดีที่สุด
はあ、変換
โอ้เหนื่อยใจเลย
開始。今日もはし、ショーゲルをとキニリソ。
หนานี่
どうでしょう。
อะไรนะเอาใหม่นะฮะเมื่อกี้อะไรผมว่าโทโมคาชิดีนะแต่ว่าที่เหลือมันแปลกๆนะครับ
うん、期待通りですか？今日もはし、ショーゲルをとキニリソ。お疲れ様でした。
ก็ใช้ได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองให้กูดกับน้องก่อนเลยกันแล้วค่อยมาพูดว่า
何ですか、その下心たっぷりなコメントは。
รู้สึกยังไงนะครับ ก็ หลังจากที่เราให้ AI เนี่ยได้แปลงเสียงของเราไปแล้วนะจะเห็นได้ว่าคือสำเนียงของที่เราพูดไปเนี่ยจะไทยจ๋าแค่ไหนนะครับจะเป็นภาษาที่แบบไม่ใช่ญี่ปุ่นสักแค่ไหนนะผมสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะแปลให้เป็นญี่ปุ่นอยู่ดีนะซึ่งว่ามันก็ไม่ได้เลวนะมันก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวถ้าเกิดใครมีไอเดียมันเจิดแล้วเอาเสียงน้องไปใช้ในการพากย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เลวเลยทีเดียวนะแต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่ากับที่ให้คนพากย์จริงๆนะ AI พากย์แล้วมันรู้สึกแปลกๆเนาะส่วนใครอยากจะรับประสบการณ์การแปลงเสียงของตัวเองนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์เนี่ยไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอให้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ
カグチョケニエ、ジェネコタイ、こっちゃえ、ひこさしかえ、にゃつけたい、ネットフハー、ソニカ。